สวัสดีครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับเวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา 6 โมงเย็น 30 นาทีนะครับ ก็มาทำรายการเช่นเคยนะครับวันอาทิตย์นะครับเพื่อที่ว่าในช่วงของวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับของวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 3 มิถุนายน 65 นะครับนักลงทุนทองคำเนี่ยจะได้นำแผนการซื้อขายทองคำของผมเนี่ยนะครับหรือว่าคำแนะนำต่างๆนะครับไปปรับใช้ในพอร์ตของท่านเองได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดียังไงนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยละกันนะครับส่วนใครมีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้กับทุกๆคำถาม โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ก็จากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็เห็นได้ว่าทองคำเนี่ยนะครับมันก็วิ่งไซด์เวย์ไปมาตามคาดนะครับซึ่งแน่นอนผมก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยนะครับมันสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,840 เหรียญลงมาได้นะครับทองคำเนี่ยมันถึงจะ ปรับตัวลงต่อนะครับแล้วก็เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางแต่ทีนี้ มันลงมาทดสอบด่าน 1,840 เหรียญเนี่ยในครั้งแรกนะครับมัน ไม่ผ่านนะครับมันก็เลยดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปปิดตลาดเนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ที่ราคา 1,852 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 34.14 บาทต่อดอลลาร์นะครับส่วนราคาทองคำแท่งออนไลน์นะครับก็วิ่งป้วนเปี้ยนอยู่ที่กรอบราคา 29,800 จนถึง 29,900 บาทต่อบาททองนะครับ แล้วอาทิตย์นี้จะเอายังไงต่อนะครับทองคำเนี่ยจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับจะขึ้นต่อได้อีกไหมนะครับขึ้นต่อแล้วมันจะไปถึงได้เท่าไหร่นะครับชาวดอยตอนนี้ก็ลุ้นกันพอสมควรนะครับเพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้ชาวดอยเนี่ยน่าจะติดราคาสูงพอสมควรนะครับส่วนชาวเหวเองครับก็ลุ้นให้ทองคำลงต่อนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าทองคำเนี่ยมันจะลงต่อได้ไหมจะมีโอกาสเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางได้หรือเปล่านะครับแล้วจะสามารถลงต่ำสุดได้ขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ ก่อนจะไปฟังคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับผมก็ขออนุญาต ไปดูผลประกอบการลงทุนด้วย EA Robot ก่อนละกันนะครับเพราะเชื่อว่ามีแฟนคลับที่อยากลงทุนทองคำด้วยระบบเทรดอัตโนมัตินะครับหรือว่า EA Robot อยู่นะครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้นะครับ ผมให้ดูนะ สำหรับอาทิตย์นี้นะโอเคครับตอนนี้ก็ กำไรนะครับขึ้นมาที่ประมาณ 1,400 ดอลลาร์แล้วนะครับก็โตขึ้นจากทุกๆอาทิตย์นะครับอย่างที่ผมเคยโชว์นะอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันครับก็มีขาดทุนลอยนะครับอยู่แค่ประมาณ11 ดอลลาร์นะครับทุกท่านคงเห็นเนาะ ต่อตามนี้นะครับเช่นเคยครับพี่คนนี้ครับก็ ลงทุนอยู่กับ3โบรกสปอนเซอร์ของผมเลยนะครับผมก็จะให้ดูด้วยนะครับอย่างโบรกนี้ก็กำไรประมาณ 1,500 กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็กำไรอยู่ประมาณ 1,200 กว่าเหรียญนะครับตัวเลขก็จะใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่า ด้วยระบบแบบเดียวกันเนี่ยครับมันก็อาจจะมีการเหลื่อมล้ำกันบ้างนิดหน่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอจนถึงสิ้นเดือนนะครับก็จะถอนกำไรได้ประมาณนี้นะครับใครสนใจลงทุนทองคำด้วยระบบ EA Robot หรือว่าระบบเทรดอัตโนมัตินะครับก็โทรมาสอบถามหรือปรึกษาก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์นะครับ 065-942-5654 นะครับ ID Line ผมครับเติ้งครับตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับก็ สอบถามได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับแล้วก็ในส่วนของคนที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับกลุ่ม VIP ก็คือกลุ่มที่ผมมีเคาะซื้อเคาะขายให้นะครับมีบทความให้มีการพูดคุยในกลุ่มให้ว่าจุดไหนควรเข้าซื้อจุดไหนควรเข้าขายนะครับหรือใครมีคำถามอะไรอยากถามภายในกลุ่มนะครับก็จะได้ตอบให้ทันท่วงทีนะครับไม่จำเป็นต้องรอแต่ใน YouTube อย่างเดียวนะครับแล้วก็ใครอยากจะศึกษาเรื่องการลงทุนทองคำด้วย Goldspot นะครับหรือว่าใครเล่นทองแท่งอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนแนวมาเป็น Goldspot ก็สอบถามได้นะครับผมมีคลิปศึกษาให้นะครับแล้วก็ใครอยากจะปรึกษาเรื่องพอร์ตอยากจะรู้ว่าพอร์ตต้องแก้ไขยังไงนะครับผมก็ ให้คำแนะนำได้นะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือคลิปนี้ผมไม่พูดถึงไม่ได้นะครับต้อง ขอขอบคุณเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับสมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับรวมถึง ท่านที่เป็นลูกค้าของทางโบรกสปอนเซอร์ทั้งหมดนะครับ ก็ที่ให้ความไว้วางใจนะครับในการลงทุนทองคำด้วย EA Robot แล้วก็เทรดเองด้วยนะครับ คือถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะครับก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับก็เพิ่งได้รับข่าวจากทางโบรกสปอนเซอร์มาว่า ตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับทางอาจารย์เติ้งนะครับก็มีฐานลูกค้าที่เล่น EA Robot นะครับแล้วก็เทรดเองเนี่ยนะครับมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับซึ่ง ถ้าเกิดถึงสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับผมยังขึ้นเป็นที่1อยู่นะครับก็ ในอีกเดือนหน้านี้นะครับก็จะเป็นตัวแทนไปแข่งในส่วนของเอเชียแปซิฟิกนะครับก็หวังว่า ท่านที่ให้การอุปการะนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวผมนะครับที่มาเป็นฐานลูกค้าให้กับทางโบรกสปอนเซอร์นะครับยังไงผมต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ครับถ้าเกิดไม่ได้รับความไว้วางใจนะครับหรือว่า ได้รับการยอมรับนะครับจากนักลงทุนทุกท่านนะครับผมก็คงไม่มีวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดได้รางวัลมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยเป็นโล่หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาอวดอีกทีหนึ่งในคลิปใน YouTube แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่ารอบแรกนะครับอีก2วันเนี่ยให้มันผ่านไปได้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดมันชนะแล้วเนี่ยก็ไปแข่งกันในรอบ2นะครับในส่วนของเอเชียแปซิฟิกนะก็ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจครับที่ได้รับข่าวดีนะครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาโม้กันต่อในคลิปหน้าแล้วกันเนาะอ่ะโอเค คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ 30 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 3 มิถุนายน 65 นะครับมีดังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับแล้วก็ในอาทิตย์หน้านี้นะครับทองคำเนี่ยมันยังคงเคลื่อนไหวไซด์เวย์อยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่าทองคำเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลาง นะครับแล้วก็ยังเป็นเทรนขาลงระยะยาวอยู่นะครับ ในส่วนของจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะครับยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมก็คือที่ 1,840 เหรียญถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถหลุดลงต่ำกว่า 1,840 เหรียญลงไปได้ครับทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางทันทีนะครับอย่าลืมนะว่ามันลงไปทดสอบที่ 1840 แล้วรอบหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วมีโอกาสที่อาทิตย์หน้าครับจะลงไปทดสอบที่ด่าน 1840 ในรอบที่2นะครับ ในส่วนของจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับปัจจุบันนะครับก็ย้ายตำแหน่งแล้วนะครับมารออยู่ที่ 1,890 เหรียญนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันเกิดสับขาหลอกทะลุ 1890 ขึ้นไปได้นะครับทองคำเนี่ยก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นแปลว่า ในอาทิตย์หน้านะครับกรอบทองคำนะครับก็จะวิ่งไซด์เวย์ไปมาในกรอบ 1,840 จนถึง 1,890 เหรียญนั่นเองนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำเนี่ยก็จะวิ่งต่อกันข้างนั้นทันทีนะครับไซด์เวย์ไปมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สมมุตินะครับสมมุติว่าถ้าราคาทองคำนะครับมันหลุดลงต่ำกว่า 1,840 เหรียญลงไปได้นะครับ ผมบอกเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าให้เปิดขายเซลล์แบบหมดหน้าตักลงไปเลยนะครับเพราะว่ามันลงมาทดสอบครั้งแรกแล้วเนี่ยไม่ผ่านนะครับแล้วมันดีดตัวกลับขึ้นไปแน่นอนว่าถ้าเกิดมันย่อตัวลงมาทดสอบครั้งที่2เนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะหลุดต่ำกว่าราคา 1,840 เหรียญซึ่งจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเนี่ยมีโอกาสถึง 50-50 เลยนะครับถ้ามันหลุดลงไปได้จริงนะครับอาจารย์เติ้งก็ยังฟันธงนะครับเช่นเคยครับคราวที่แล้วเนี่ยฟันธงแค่ 80% นะครับรอบนี้ฟันธง 90% เลยนะครับว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 1,840 เหรียญลงไปได้ครับก็ราคาทองคำเนี่ยมันจะลงต่อไปถึงเป้าหมายกำไรอยู่ที่ 1820 จนถึง 1825 นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ได้ขู่ให้กลัวนะถ้าหลุดต่ำกว่า 1840 ได้ลงในรอบนี้นะครับจากการคำนวณเนี่ยนะครับพบว่า ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะลงไปทดสอบถึงระดับประมาณ 1,770 จนถึง 1,780 เหรียญเลยนะครับก็จดตัวเลขเอาไว้แล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่อาจารย์เติ้งบอกไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าภายใน1อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับในช่วงนี้ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า 1840 ลงไปได้เนี่ยนะครับมันจะถึงตัวเลขตามที่บอกเอาไว้หรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ ถ้าเกิดมันมีการพลิกเกมเกิดขึ้นนะครับ ราคาทองคำเนี่ย มันยังยืนเหนือราคา 1,840 เหรียญได้อยู่นะครับยังไม่สามารถหลุดต่ำกว่า 1840 ลงไปได้นะครับยังยืนเหนือ 1840 นะ แล้วมันก็ยังดันตัวขึ้นต่อเนี่ยนะครับ ทะลุ 1,860 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ไอ้เจ้า 1860 เนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มเป็นจุดสตาร์ทของขาขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมาทะลุ 1860 ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับจะเสี่ยงเปิดซื้อตามขึ้นไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบเนี่ยเป้าหมายกำไรประมาณสัก 1880 จนถึง 1890 นะครับถ้าเกิดสมมุติ ว่ามันผ่าน 1890 ขึ้นไปได้โอเคแน่นอนอันนี้มันก็เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ผ่าน 1890 โอกาสที่มันจะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแน่นอนครับว่าไอ้จุดกรอบ 1880 เนี่ยจนถึง 1890 เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ ชาวดอยนะครับบางท่านเนี่ยรอจุดนี้อยู่นะครับ ก็เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดทองคำนะครับทะลุ 1890 1890 ขึ้นไปได้นะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยจะมีอยู่ 2 กรอบด้วยกันก็คือ 1,905 จนถึง 1,910 เหรียญเนี่ยคือกรอบแรกแล้วก็กรอบที่2เนี่ยก็คือ 1,925 จนถึง 1,930 เหรียญนะครับ โอเคก็คงต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในช่วงรอยต่อระหว่างสิ้นเดือนพฤษภานะครับจนถึงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ ชาวเหวหรือชาวดอยนะครับฝั่งไหนนะครับจะรอดตายก่อนกันนะครับเดี๋ยวเราคงต้องมาลุ้นกัน ทีนี้มาดูในส่วนของนักลงทุนที่รอเข้าซื้อขายรายย่อยกันบ้างนะครับว่าจุดไหนเนี่ยเป็นจุดเข้าซื้อ buy จุดไหนเป็นจุดเข้าขาย sell นะครับก็เล่นตามแผนนี้นะ ในส่วนของคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่นะครับเล่นตามแผนนี้ ไม้แรกนะครับให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับรอเลยที่ราคา 1,855 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้นะครับก็ ไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ 1860 จนถึง 1862 นะครับไม้ที่2ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop รอที่ 1860 นะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าทะลุ 1860 ขึ้นไปได้ครับซื้อตามขึ้นอีกนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ 1865 จนถึง 1867 นะครับไม้ที่3ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop รอที่ 1867 นะครับทะลุขึ้นไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคา 1873 จนถึง 1875 แล้วก็ไม้ที่4นะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอที่ราคา 1873 นะครับทะลุขึ้นไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1878 จนถึง 1880 แล้วก็ไม้ที่ 5 ไม้สุดท้ายครับตั้งเปิดซื้อ buy stop รอที่ราคา 1880 นะครับทะลุขึ้นไปได้ครับรอปิดกำไรราคา 1885 จนถึง 1890 นะครับแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดทะลุ 1890 ขึ้นไปได้นะครับทองคำมันก็เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวนั่นเองนะครับทองคำก็จะดีดตัวขึ้นต่อนะครับ ในส่วนของคนที่รอซื้อของถูกนะครับ ก็ให้รอทองคำเนี่ยย่อตัวลงมาที่ 1830 1810 แล้วก็ 1790 นะครับอันนี้ก็คือทยอยเก็บของเก็บซื้อเข้าไปได้นะครับ ในส่วนของคนที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ไม้แรกครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1850 นะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1843 จนถึง 1845 ไม้ที่2ครับตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคา 1845 นะครับหลุดลงไปได้ครับก็รอปิดกำไรที่ราคา 1838 จนถึง 1840 ไม้ที่3ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1840 นะครับหลุดลงไปได้ครับก็รอปิดกำไรที่ราคา 1830 จนถึง 1832 ไม้ที่4ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1832 นะครับหลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา 1824 จนถึง 1826 แล้วก็ไม้ที่5ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1824 นะครับหลุดลงไปได้นะครับก็รอปิดกำไรที่ราคา 1815 จนถึง 1817 นะครับไม้ที่6ครับตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคา 1816 นะครับหลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา 1809 จนถึง 1811 แล้วก็ไม้ที่7ครับไม้สุดท้ายครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคา 1809 นะครับ หลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา 1801 จนถึง 1803 นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ไอ้ไม้ที่ให้มากกว่านะครับ ไม้ buy อาจจะมีแค่ 5 ไม้ sell อาจจะมีแค่ 7 นะครับ ไม่ได้มีนัยยะสำคัญใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมก็คำนวณตามตัวเลขที่มันออกมานะครับ ก็คือตามนี้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนใครรอเปิดขาย sell ในที่สูงๆนะ พูดง่ายว่าถ้าเกิดทองคำขึ้นไปแล้วต้องการจะเปิดขาย sell ส่วนลงมาเนี่ยนะครับ ให้ไปตั้ง sell limit รอนะครับที่ 1880 1890 แล้วก็ 1,900 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุ 1,900 เหรียญขึ้นไปได้นะ ไม่ต้องไปไล่เปิดขาย sell แล้วนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมันจะขึ้นต่อแน่นอนแล้วนะครับ ก็มีตามนี้ สรุปเลยครับ อาทิตย์นี้ครับ อาจารย์เติ้งมีความเห็นอย่างไรนะครับ คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะเล่นแบบนี้นะ ผมจะรอก่อน รอ รอ แล้วก็รอนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เห็นทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1840 ได้นะครับ อันเนี้ยจะเสี่ยงเปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักลงไปเลยนะครับ แล้วก็ไปรอทำกำไรที่ประมาณสัก 1825 จนถึง 1830 นะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันดีดตัวขึ้นไปเนี่ยทะลุ 1860 ขึ้นไปได้นะครับ ก็จะเปิดซื้อ buy หมดหน้าตักเหมือนกันนะครับ ไปปิดกำไรที่ประมาณสัก 1875 จนถึง 1880 นะครับ หรือพูดง่ายๆคือเอาไม้เดียวเลย เอาไม้เดียวไม้ใหญ่เลยครับทำกำไรไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันทะลุออกได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับทำกำไรให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอราคามันเริ่มนิ่งเริ่มเหวี่ยงเนี่ยนะครับ เราก็ค่อยเล่นไปตามแผนที่ผมให้ไว้เมื่อกี้แล้วกันนะครับนี่ก็คือในส่วนของความเห็นส่วนตัวของผมนะ ใครจะเล่นตามแผนปกติก็ได้ หรือใครจะเล่นตามความเห็นส่วนตัวผมก็ได้ตอนนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ลงทุนเอานะครับ มาดูในส่วนของคนที่เล่นทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% กันบ้างนะครับ ตอนนี้เล่นง่ายแล้วนะครับ เพราะว่า ทองคำแท่งออนไลน์นะครับยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่ออีกนะครับ ตราบใดที่ทองคำแท่งนะครับ ยังไม่สามารถ rebound ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ผ่านด่าน 30,200 บาทขึ้นไปได้นะครับ ให้มองว่าทองคำแท่ง 9.5 นะครับ จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับ สามารถลงได้ถึง 29,500 จนถึง 29,600 นะครับ ฟลุกจริงๆเนี่ยอาจจะปรับตัวลงมาถึง 29,200 จนถึง 29,300 บาทต่อบาททองเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากซื้อหรือรอซื้ออยู่นะ ให้รอราคาทองคำเนี่ยมันทะลุด่าน 29,950 บาทให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยเปิดซื้อบายตามขึ้นไปนะ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ 30,050 บาทจนถึง 30,100 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุ 30,100 บาทขึ้นไปได้ เปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกนะครับ ก็ไปรอปิดกำไรที่ 30,200 จนถึง 30,250 บาท แล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุ 30,250 บาทขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ท่านสบายใจได้แล้วนะครับ ท่านจะไปรอปิดกำไรที่ 30,400 บาทถึง 30,500 บาทก็ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดมันทะลุ 30,200 บาทขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้วนะครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับ ให้รอทองคำเนี่ยย่อตัวลงมาก่อนนะ ที่ 29,700 29,500 แล้วก็ 29,300 บาทต่อบาททองนะครับ ค่อยทยอยเข้าซื้อ แล้วก็จำให้ดีนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันปรับตัวลงเนี่ยหลุด 29,700 บาทลงมาได้นะครับ ชาวดอยนะครับ ท่านต้องหาทางแก้พอร์ตได้แล้วนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้อีก โอกาสที่มันจะดีดตัวกลับตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับ เริ่มเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะครับ เพราะว่าเป้าหมายกำไรต่ำสุดที่คำนวณได้เนี่ยบอกไปแล้วว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสัก 29,200 จนถึง 29,300 บาทต่อบาททองนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันดีดตัวขึ้นไปนะ แล้วยืนเหนือ 30,200 บาทได้นะครับ อันเนี้ยชาวดอยรอดตายแน่นอนนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปถึงประมาณสัก 30,500 บาทจนถึง 30,600 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ การ แนะนำ การลงทุนทองคำในช่วงอาทิตย์หน้านะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็โทรเข้ามาถามเข้ามาแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเฉพาะกิจอีกทีหนึ่งในช่วงของวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสนะครับ ยังไงก็กดติดตามมาไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคลิปผมมาปั๊บมันจะได้เด้งเตือนท่านทันทีนะครับ สวัสดีครับ